สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรนะครับ วันนี้หมอสมบัติคุยเฟื่องเรื่องข้าวนะครับ วันนี้วันที่ 12 สิงหาพุทธศักราช 2565 นะครับ วันนี้เป็นวันแม่นะครับ บางคนก็ ไปทำบุญตักบาตรตั้งแต่เช้านะครับ ที่นี่ก็บ้านผมก็ ไปทำบุญตักบาตรที่ ถนนสายวัฒนธรรมนะครับ วันนี้ก็ ระลึกถึงพระคุณแม่นะครับ แม่หลวงพันปีนะครับ เกิดวันที่ 12 สิงหา พุทธศักราช 2475 นะครับ ตอนนี้ท่านก็อายุประมาณ 90 พรรษาแล้วนะครับ ก็ทำบุญ อุทิศถึงแม่นะครับ ใครที่มีแม่ที่ล่วงลับไปแล้วก็ทำบุญระลึกถึงผู้มีพระคุณนะครับ ก็จะเป็นบุญกุศลส่งให้เรา เจริญรุ่งเรืองนะครับ พี่น้องนะครับ วันนี้หมอสมบัติก็จะ มาเล่าเรื่อง ข้าวอีกแล้วครับท่าน ข้าวเนี่ยก็จะสำคัญนะครับในการ เป็นอยู่ของเรานะครับ เราจำเป็นต้องดูแลรักษานะครับสำหรับข้าวนาปีนะครับ ข้าวนาปีนะครับ ซึ่งปีหนึ่งจะปลูกครั้งหนึ่งนะครับ ปีหนึ่งจะปลูกหนึ่งครั้งไม่ว่าจะเป็นพันธุ์ ข้าว เจ้าหอมมะลิ105นะครับ ข้าวกข6ข้าวอุบล2ข้าวเตี้ยหอมต้านทานโรคตราซิโต้นะครับ ที่ปลูกในตลาดปัจจุบันนี้นะครับ นอกจากนั้นก็จะเป็นสายพันธุ์พื้นบ้านของ แถวเชียงใหม่เชียงรายนะครับ ก็จะเป็นข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะครับ นะข้าวแต่ละพื้นที่ของจังหวัดนั้นๆนะครับ ส่วนบ้านผมก็จะมีข้าวเหนียวอุบล2นะครับ ที่ปลูกกันอยู่เยอะๆนะครับ แล้วก็ข้าวกข6นะครับ แล้วก็พันธุ์ที่ผมนำมาส่งเสริมใหม่ ที่เมื่อเดือนก่อนนี้นะครับ ก็ขายไปได้เยอะนะครับ ข้าวเตี้ยหอมต้านทานโรคนะครับ พันธุ์นี้ก็ สูงประมาณ1.20 เมตรนะครับ การแตกกอดี ที่นาผมก็ทำไว้3ไร่นะครับ <coughs> ข้าวเตี้ยหอมต้านทานโรคเนี่ยดำนาเพิ่งเสร็จเมื่อเดือนกรกฎาคมนะครับ ปลูกไป3ไร่นะครับ ข้าวเตี้ยหอมต้านทานโรคตาซิโต้นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มแตกกอแล้วนะครับ ข้าวเตี้ยหอม แถวบ้านผมในเขตนี้ก็ซื้อกับผมนี่ก็ หลายคนนะครับก็นำไปปลูกส่วนใหญ่จะนำไปปักดำนะครับข้าวเตี้ยหอมต้านทานโรคเนี่ยจะช่วยได้เยอะนะครับมันจะต้านทานโรคต่อโรคต่างๆหลายชนิดนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็จะพูดถึงโรคในนาข้าวนะครับ ครั้งก่อนก็จะพูดเรื่อง ครั้งที่แล้วก็พูดมาแล้วนะครับเรื่องโรคในนาข้าว ไปแล้วครั้งหนึ่งต่อมาจะมาพูดถึงเรื่องโรค ใบจุดสีน้ำตาลนะครับ ใบจุดสีน้ำตาลนะครับ โรคใบจุดสีน้ำตาลเนี่ยหรือว่า ชื่อสามัญของโรคนะครับ Brown Spot Disease ครับ Brown Spot Disease นะครับ เป็นศัตรูสำคัญนะครับเป็นโรคที่เป็นศัตรูสำคัญในระยะออกรวงข้าวนะครับ คำจำกัดความว่าเป็นศัตรู ที่สำคัญในระยะออกรวงนะครับโรคใบจุดสีน้ำตาลนะครับ เชื้อสาเหตุนะครับเกิดจากเชื้อราชนิดหนึ่งนะครับ ชื่อว่า Bipolaris oryzae ครับ Bipolaris oryzae หรือชื่อเดิมของมันครับ Helminthosporium oryzae นะครับ ลักษณะของมันเนี่ยจะเริ่มแรกเนี่ยจะเป็นเกิดแผลนะครับเกิดแผลบนใบ เกิดแผลโรคบนใบนะครับ ลักษณะสีน้ำตาลบางทีก็เป็นรูปกลมบ้างรูปรีบ้างแล้วแต่นะครับประมาณ 0.5 มิลลิเมตรถึง 1 มิลลิเมตรนะครับ ก็อันนี้ก็จะ แผลก็จะไปปรากฏที่ใบนะครับใบก็จะมีออกสีเหลืองออกสีน้ำตาล นะฮะ บางครั้งก็เป็นแผล บางครั้งก็ บางทีก็ไม่เป็นรูปเป็นร่างลักษณะกลมหรือรีนะครับ อันนี้คือโรคใบ จุดสีน้ำตาล Brown Spot Disease นี้นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยมันจะกระจายไปทั่วบนใบข้าวนะครับ ทำให้ข้าวเนี่ย ลักษณะเป็นใบสนิมนะครับเกิดใบสนิมบนใบข้าว เป็นใบสนิม เป็นออกสีน้ำตาลนะครับเป็นสนิมเป็นจุดๆๆตามใบนะครับ แล้วก็ ใบจะเหลืองนะครับ ใบจะเหลืองทั่วแผ่นใบแล้วก็เป็นจุดเป็นวงกลมวงรีบ้าง ตามแต่มันจะลามไปทั่วนะครับ ถ้าเกิดระยะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าระยะ ข้าวที่สำคัญช่วงออกรวงเป็นเม็ดพอเป็นเม็ดมาเสร็จเนี่ยมันจะเม็ดเป็นจุดสีน้ำตาลนะครับ ออกสีน้ำตาลต่อไปก็เป็นสีขาวๆบ้างสี อยู่บน เมล็ดนะครับอยู่บนเปลือกนะครับ ทำให้ข้าวนั้น มีเปลือกที่สกปรกนะครับ นะฮะ ถ้าเป็นมากๆเนี่ยเม็ดมันจะเสื่อมสภาพนะครับพี่น้องเกษตรกรนะครับแล้วก็ เมื่อนำไปสีนะครับเม็ดจะแตกนะครับเม็ดจะแตกเม็ดจะหักจะไม่ค่อยได้เม็ดนะครับจะเป็นปลายข้าวมากกว่านะครับเพราะเกิดจากโรคใบจุดสีน้ำตาลนะครับ โรคข้าวเนี่ยจะมีผลระยะ การออกรวงนะครับเป็นศัตรูในช่วงสำคัญในระยะที่เราออกรวงนะครับการแพร่ระบาดเนี่ย มันจะเกิดจากสปอร์ของเชื้อรานะครับ ปลิวไปตามลมตามอากาศตามเม็ดข้าวนะครับแล้วก็สะสมในเมล็ดข้าวที่เราเก็บเกี่ยวเสร็จนะครับไปสะสมโรคที่เม็ดข้าวนะครับ แล้วก็ถ้าระยะนี้ก็จะมันจะไปตามลมนะครับมันมีสปอร์ลามไปเรื่อยๆต่อเนื่องนะครับ อันนี้คือลักษณะของโรค แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้น ฤดูกาลนี้ เราควรจะให้วัคซีน ป้องกันโรคนะครับ โดยการใช้สาร ป้องกันกำจัด โรคเชื้อราในข้าวครับป้องกันกำจัดโรคเชื้อราในข้าวนะครับอันนี้จะพูดถึง โรคที่เกี่ยวกับเชื้อรานะครับโรคแบคทีเรียก็อีกแบบหนึ่งนะครับโรคแบคทีเรียก็คือพวกโรค Xanthomonas sp หรือว่า Xanthomonas oryzae นะครับ ถ้าโรคแบบนั้นก็จะเกี่ยวกับ เชื้อแบคทีเรียนะครับเวลาเราเดินตามทุ่งนาเนี่ยก็จะมันจะติดกางเกงแล้วก็จะโรคก็จะลามเป็นแถวแดงเป็นแถวนะครับหรือบางทีก็จะเรียกว่าไฟลามทุ่งนะครับคราวหน้าผมจะเอาตัวยาตัวนี้มาพูดให้ฟังนะครับเรื่องใบขีดโปร่งแสง ขอบใบแห้งพวกนี้จะเกิดจากเชื้อ แบคทีเรีย นะครับ Xanthomonas oryzae นะครับ คงจะเป็นรอบวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ผมจะพูดเกี่ยวกับ ยาเชื้อรานะครับเกี่ยวกับโรคใบขีดสีน้ำตาลนะครับ Brown Spot Disease นะครับพี่น้องเกษตรกรนะครับอย่าลืมนะครับเราควรจะ ในระยะข้าวเดือนสิงหาเนี่ยเป็นระยะแรกที่เราจะสร้างภูมิคุ้มกันให้ข้าวของเราก่อนที่ข้าวจะเป็นโรคนะครับถ้ายังไม่ฉีดยาฆ่าแมลงก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ควรจะเอา สาร ป้องกันกำจัดโรคพืช หรือว่าวัคซีนพืชไปฉีดป้องกันให้ข้าวสร้างภูมิคุ้มกัน โรคก่อนนะครับก่อนที่ข้าว เราจะมีปัญหาช่วง ระยะออกรวงหรือว่าระยะก่อนเก็บเกี่ยวนะครับ เมื่อ3 ปีที่แล้วนะครับ ผมทำนาข้าวเนี่ยไม่ได้ข้าวเลยเพราะว่า ไปฉีดช่วง ไม่มีเวลาไปฉีดนะครับมัวแต่ไปฉีดที่อื่นนะครับนาตัวเองไม่ได้ฉีดนะครับ หมอยาเนี่ยไม่ได้ฉีดยาตัวเองนะครับเหมือนคนทำบ้านนะครับ บ้านตัวเองก็ทำไม่เสร็จนะครับมัวแต่ไปทำบ้านให้คนอื่นนะครับผมก็เช่นเดียวกันนะครับปีก่อนเนี่ยปี61นะครับ ข้าวไม่ก้มนะครับเพราะว่า โรคแบคทีเรียมันลงนะครับโรคพวก เซนทามแนตเนี่ยนะครับพวกแบคทีเรียเซนทามแนตโอริเซ่โรคขอบใบแห้งลงนาข้าวผมนะครับได้ข้าว5 กระสอบปุ๋ยนะครับ ไม่ได้ข้าวเลยข้าวไม่ก้มนะครับมัวแต่ไปรับจ้างอยู่ที่อื่นนะครับนาตัวเองก็ไม่ได้มาฉีดนะครับ ก็ไม่ได้ข้าวกันเลยนะครับได้ข้าว5 กระสอบปุ๋ย นะครับเบามากเลยข้าวไม่ก้มนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยเราต้อง ทำวัคซีนพืชก่อนนะครับฉีดวัคซีนให้ข้าวให้สามารถสร้างภูมิคุ้มกันโรคไว้ก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่า มันเป็นมาเราจะเอาไม่อยู่นะครับ ส่วน การป้องกันกำจัดนะครับใช้ตัว ยาตัวนี้นะครับตูเร่ ก็จะเป็น ยา2ตัวบวกนะครับตูเร่นะครับเป็น2ตัวบวกนะครับพี่น้องเกษตรกรนะครับยา2ตัวบวกในนี้ก็จะเก่งนะครับก็จะเก่ง เรื่องใบจุดสีน้ำตาลกาบใบแห้งโรคเมล็ดด่างพวกนี้เราก็ฉีดป้องกันไว้ก่อนนะครับระยะป้องกันนะครับตูเร่เป็นยาป้องกัน กำจัดโรคในนาข้าวอัตราการใช้2ช้อนแกงหรือว่า20 ซีซีผสมน้ำ20 ลิตรนะครับ20 ซีซีผสมน้ำ20 ลิตรบวกกับ ตัวนี้ครับ ฮาร์ดไลน์ก็จะเก่งพวกโรคใบจุดสีน้ำตาลนะครับกาบใบแห้งต่างๆหรือว่า เม็ดด่างโรคเม็ด มันเอาไม่อยู่มันก็จะกลายเป็นโรคเม็ดด่างนะครับหรือว่าโรค เน่าคอรวงนะครับก็ฉีดป้องกันพวกโรคเชื้อราได้ครอบจักรวาลนะครับ ตูเร่ บวกกับฮาร์ดไลน์นะครับตัวนี้ใช้ประมาณ10 ซีซีนะครับผสมน้ำ20 ลิตรนะครับ10 ซีซีตัวนี้ขวด100 ซีซีนะครับฮาร์ดไลน์ ฉีดบวกกัน หรือตัวนี้จะฉีดได้2ถัง200ลิตรนะครับ แบ่งครึ่งนะครับอันนี้250ซีซี บวกกับตัวนี้100ซีซีใช้50ซีซีต่อน้ำ200ลิตร อันนี้ก็ใช้100มัน250ซีซีนะครับ250ซีซีต่อน้ำ200ลิตรนะครับอันนี้คือไปฉีดป้องกันนะครับถ้าฉีดรักษาล่ะครับ ชุดนี้ก็1ถัง200ลิตรนะครับไปฉีดรักษา ตูเล่1ขวดต่อน้ำ200ลิตร แล้วก็อันนี้ใส่ไป100ซีซีต่อน้ำ200ลิตรนะครับเอาไปฉีดรักษานะครับ อันนี้คือทั้งป้องกันทั้งรักษา แล้วทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องบวก ธาตุอาหารเข้าไปด้วยนะครับบวกปุ๋ยเข้าไปด้วยนะครับ ปุ๋ยที่สามารถบวกได้เนี่ย ไนโตรเจนต้องต่ำครับผม แล้วก็ ตัวกลางไม่ต้องมีนะครับตัวกลางไม่ต้องมี ใส่ตัวหน้าสักนิดนึงแล้วก็ไปใส่ตัวท้ายสูงนะครับใส่ปุ๋ยตัวท้ายสูงเนี่ยข้าวจะหายเร็วแล้วก็ฟื้นตัวเร็วนะครับตัวนี้ก็เป็นซิโก้เคนะครับใส่ปุ๋ยเคมีลงไปด้วย เหมือนการให้ น้ำเกลือข้าวนะครับข้าวจะได้ฟื้นตัวเร็วนะครับใส่ปุ๋ยไปด้วยนะครับพอรักษาโรคเสร็จแล้วพืชก็กินปุ๋ยกินอาหารได้ทันทีนะครับบวกซิโก้เค สูตรนะครับไนโตรเจนน้อยนะครับ ถ้าไนโตรเจนเยอะเนี่ยจะเป็นการ เลี้ยงโรคนะครับเอาไนโตรเจนไปบวกใส่เยอะเนี่ยโรคมันจะยิ่งรามขึ้นเพราะว่าโรคต่างๆเนี่ยมันมากินปุ๋ยไนโตรเจนนะครับเชื้อโรคมันจะไม่ตายนะครับตัวนี้ใช้ไนโตรเจนแค่ 3% ตัวกลาง0ตัวสุดท้าย เนี่ย 32% ครับ ต้องใส่ตัวโพแทสเซียมเยอะๆนะครับหรืออาจจะพี่น้อง อาจจะใส่ปุ๋ยตัวนี้นะครับปุ๋ยเกรด 0060 นะครับ 0060 นะฮะ โทษครับที่จะแนะนำก็คือถ้าปุ๋ยน้ำตัวนี้จะได้ผลดีเพราะว่า ถ้าใส่ปุ๋ยเกล็ดนะครับไปฉีดกับโดรนมันจะฉีดไม่ค่อยออกนะครับแต่ถ้าใส่ตัวนี้ปุ๋ยน้ำเนี่ยเป็นสูตรสำหรับฉีดพ่นโดรนเนี่ยเอาโดรนใส่ไปในโดรนเนี่ย ปุ๋ยก็จะออกได้ดีปุ๋ยละลายได้ดีนะครับถ้าปุ๋ยเกล็ดเนี่ย โดรนมันจะติดหัวฉีดจะฉีดไม่ค่อยออกนะครับผมแนะนำว่าถ้าเรา เอาโดรนไปฉีดนะครับใส่ปุ๋ยตัวนี้ไปด้วยครับปุ๋ยเคมีชนิดน้ำซิโก้เคนะครับซิโก้เคสูตร3030นะครับพี่น้องเกษตรกรนะครับอัตราการใช้50 cc 50 cc ต่อน้ำ20 ลิตรนะครับหรือว่า5ช้อนแกงนะครับ หรือถ้าเป็นฝานะครับฝาขวดก็ใส่ไป2ฝาขวดนะครับ ต่อน้ำ20 ลิตรนะครับ ใส่ไปเพื่อ ให้ข้าวเนี่ยฟื้นตัวได้เร็วเหมือนกับเป็นน้ำเกลือสำหรับข้าวนะครับน้ำเกลือข้าวให้ข้าวฟื้นตัวเร็วที่บวกปุ๋ยไปด้วยบวกยาเชื้อราไปตูเร่บวกกับ ซิโก้เคนะครับซิโก้เคตัวเดียวนะครับ ซึ่งมันจะมีปุ๋ย3 0 32มันจะมีโพแทสเซียมเยอะนะครับตัวสุดท้ายโพแทสเซียม ก็เป็น น้ำเกลือทางด่วนสำหรับพืชนะครับ พืชก็จะกระปี้กระเป๋าก็จะมีแรงขึ้นนะครับมีแรงที่จะสามารถสร้างภูมิคุ้มกันโรคนะครับถ้าเราฉีดยาเชื้อราไปเฉยๆมันก็หายครับแต่ข้าวมันก็ยังอ่อนเพลียอยู่นะครับ ข้าวอ่อนเพลียข้าวไม่แข็งแรง นะถ้าเกิดว่าใส่ปุ๋ยไปด้วยนะครับ พืชก็จะกินปุ๋ยแล้วก็การฟื้นตัว ก็ต้นใบเขียวใบก็จะสมบูรณ์ปกตินะครับแต่อย่าลืมนะครับใส่อาวันกาดไปด้วยเป็นตัวสารจับใบออกฤทธิ์การ ออกฤทธิ์ยาเชื้อราออกฤทธิ์การใช้ปุ๋ยนะครับอาวันกาดใส่ไป5 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรหรือว่าครึ่งช้อนแกงนะครับครึ่งช้อนแกง ใส่ไปครึ่งช้อนแกงต่อน้ำ20 ลิตรนะครับอาวันกาดนะครับ สรุปแล้ว เราควรจะสร้างภูมิคุ้มกันโรคนะครับ เป็นวัคซีนสำหรับพืชก่อนที่ มันจะ มีโรคช่วงปลาย ช่วงเก็บเกี่ยวนะครับถ้าโรคลงระยะนั้นข้าวไม่ก้มช่วงนั้นก็ ข้าวไม่ออกรวงครับพี่น้อง มันจะสะสมโรคในช่วงถ้าฝนตกเนี่ยมันก็จะมีโรคไปสะสมในต้นข้าว เราควรสร้างสารภูมิคุ้มกันโรคหรือว่าฉีดวัคซีนพืชไว้ก่อน ที่ข้าวเราจะเป็นอะไรนะครับ ก็ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ